ช่วงนี้มีข่าวฟ้าผ่าเกิดขึ้นหลายเคสมากค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดมีนักท่องเที่ยวถูกฟ้าผ่าบนดอยปุยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ถูกหามลงจากยอดเขาทันที ล่าสุดรีฟอร์ส่งโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่แล้วค่ะ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ได้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก และได้เกิดฟ้าผ่าลงมาใส่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปท่องเที่ยวบนยอดเขาดอยปุยหลวง บ้านห้วยฮีตำบลห้วยปูลิงอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นักท่องเที่ยวหญิงวัย 30 ปีค่ะ ถูกฟ้าผ่าได้รับบาดเจ็บสาหัส ลูกหาบและเพื่อนร่วมทริปนะคะ ช่วยกันปฐมพยาบาลทำ CPR และนำร่างผู้บาดเจ็บลงจากยอดดอยท่ามกลางฝนตกหนักค่ะระยะทางกว่า 3 กิโลเมตร และเส้นทางที่เปียกลื่นค่ะใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง กว่าจะถึงจุดรถพยาบาล ซึ่งผู้บาดเจ็บนะคะยังคงรู้สึกตัวและตอบสนองได้ดีตลอดการช่วยเหลือ ต่อมาค่ะในเวลา 20:45 นาทีเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งถึงโรงพยาบาลศรีสังวาลจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงดึกวันเดียวกันค่ะ เบื้องต้นนะคะมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดจากแรงของฟ้าผ่า ชาวบ้านในพื้นที่บ้านห้วยฮีนะคะ ได้ให้การว่าที่จุดดอยปุยหลวงนะคะ มักจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นหลายครั้ง ซึ่งต้นสนขนาดใหญ่บนยอดเขานะคะ มักจะถูกฟ้าผ่าซ้ำๆหลายครั้งจนตายไปหลายต้น รวมถึงปศุสัตว์ค่ะ เช่นวัวและควายที่ไปหากินบนยอดเขาก็เคยถูกฟ้าผ่าตายไปแล้วหลายตัว ทางด้านในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ จึงได้ออกมาเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยว กรณีอยู่บนที่สูงตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หากมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยให้รีบปิดอุปกรณ์โทรศัพท์ทันที หากอยู่ในที่โล่งให้พยายามหมอบตัวและอย่าอยู่ใต้ต้นไม้สูงใหญ่ หรือกระท่อมต่างๆ ค่ะ เนื่องจากจะทำให้ฟ้าผ่าลงมาได้ง่าย ทั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้ย้ำนะคะ ว่าขอให้นักท่องเที่ยวติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และหลีกเลี่ยงการขึ้นที่สูง ในช่วงฝนฟ้าคะนองค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตนเอง ซึ่งในช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยมักจะเลือกพักผ่อนสัมผัสสภาพอากาศหนาว แต่ด้วยความที่สภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ ยังไม่คงที่อาจจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางส่วน ขอให้เช็คสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านด้วยค่ะ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ